จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐจ้ะของวันที่5ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ ถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งผลเนาะจ้ะเบิ่งรายงานผลหุ้น3รัฐวันที่4ตุลาก่อนเนาะจ้ะว่าที่เฮาให้ไปนี่ผลออกตัวใดแน่เฮาก็มาเบิ่งผลหุ้นอังกฤษก่อนเนาะจ้ะอังกฤษเฮาก็ให้ไปฟัน2วิ่งรูด3กับ2จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก101ล่างออก06จ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะว่าออกตัวใด สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะเฮาก็ให้ไปฟัน6วิ่งรูด7กับ6จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก655ล่างออก89จ้ะเฮาก็เข้าเป็นเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว ฟันวิ่ง6เนาะจ้ะก็ออก655เป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็เข้าให้บนอยู่เนาะจ้ะเนาะ กะเบิ่งผลของหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งต่อเลยจ้ะสำหรับผลหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะว่าออกตัวใด สำหรับหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไป ฟัน9วิ่งรูด8กับ9จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก050ล่างออก22จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็บ่เข้าคือกันเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้เป็นเพียงแค่ตัวเลขแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็เบิ่งผลถึงครบทั้ง3หุ้นแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเนี่ยจ้ะสำหรับแนวทาง หวยหุ้น3รัฐวันที่5ตุลาเลยเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐจ้ะของวันที่5ตุลาเนาะเฮาก็มีให้ แนวทางให้ถึงของหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะก็คือของหุ้นอังกฤษเนาะ หุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งโตเด่นจ้ะก็ให้เด่น1กับเด่น2จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งลูดเนาะจ้ะให้มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งลูดก็ให้1กับ2จ้ะ ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะจ้ะก็มาเบิ่งโตเน้นก่อนโตเน้นก็ให้12 13 14แล้วก็15จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้25 26 27 28จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมือเนาะจ้ะสำหรับหุ้นเนาะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งลูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งลูด เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษเรียบร้อยแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเลยจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันเนาะว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมัน เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นก่อนเนาะจ้ะ ก็ให้เด่น3กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งลูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน3วิ่งลูดก็ให้4กับ3จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้37 38 39 30จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้47 48 49 40จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ใส่แนวทางให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือจ้ะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่จ้ะเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งลูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งลูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันเรียบร้อยเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นรัสเซียจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะของวันที่5ตุลาเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นจ้ะก็ให้เด่น9กับเด่น0จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้90 91 92 93จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้01 02 03 04จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวจ้ะ ไก่แนวทางให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมือเฮาก็จะเน้นย้ำเสมอสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่งจ้ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่5ตุลาไปแล้วเนาะจ้ะถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะว่าเฮาจะเอาไปเน้นหนักเน้นเบาเพื่อตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า